วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับกับบังรุตสุลต่านขายฟอร์ดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้บังรุตอยู่ที่ Ford RMA หัวหมากนะครับเรามาดูกันว่าบังจะส่งมอบรถรุ่นไหนมาดูกันเลยครับวันนี้เราจะส่งมอบรถรุ่น Cab XLS Gear Auto นะครับเรามาดูกันว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับสกู๊ปมาครับดำแดงแล้วก็กระจังหน้าดำแดงอย่าลืมนะครับคันนี้ลูกค้าบอกให้ดำตัดแดงผมก็เลยจัดให้นะครับ ส่วนด้านข้างเรามีคิ้วล้อหกนิ้วนะครับโอ้โหอันนี้มันคล้ายๆของ Raptor เลยนะครับส่วนล้อแม็กล้อแม็กกับยางจะเป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับจะเป็นยางซูแม็กทรายนะครับโอเคตามมาเลยเรามาดูรอบข้างกันส่วนด้านข้างนะครับเรามีกันศาสตร์ของแท้จากฟอร์ดที่สำคัญนะครับเรามีสติ๊กเกอร์ลายโคลนซึ่ง เจ้าของสามารถระบุชื่อได้ว่าชื่ออะไรอ่าเห็นไหมครับคันนี้เป็นวันดีไวแท็กลูกค้าชื่อคุณวันดีนะครับโอเคเรามาตามมาดูข้างหลังกันว่าข้างหลังมีอะไรบ้างส่วนด้านหลังนะครับเราจะมี roll bar เหล็ก Outlander ดูดูแบบนี้เลยซึ่งมันจะตัดด้วยคำว่าสีแดงเหมือนกัน Outlander สีแดง มาดูด้านหลังกันเลยครับส่วนฝาท้ายนะครับฝาท้ายของคันนี้ก็ยังมีแต่งเหมือนเดิมเราจะใส่ตัวอะคริลิกสีแดงเช่นเดียวกัน ครับผมแล้วก็เรามาสรุปแคมเปญกันนะครับว่าคันนี้โอ้โหดาวโคตรน้อยเลยดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทหรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเพื่อนๆจะเลือกรับชุดแต่งยังไงก็แจ้งบางได้เลยว่าอยากได้ชุดแต่งแบบไหนหรือยังไงหรือเคสของเพื่อนๆเป็นยังไงก็สามารถทักเข้ามาในแชทสำหรับวันนี้เราขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของบางด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บางทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ